เบิ่งเอา โพดโพ เบิดมือเบิดเวน
ฮะ อีแพ
ใส่
เอเต
แต่ว่ามีเตอ เกินเกินไปแล้ว อืม เอาเข้าไป เอาเข้าไป บ้าวติ๊กต็อก การเมืองเป็นเมื่อ โทษ มาเข้าให้แต่เช้าแหละเบิ่งเบิ่งติ๊กต็อก เบิ่งเอา อืม
ทีมงานลุงตู่ว่านั่นนะ
เออ เบิ่งเอา ทีมงานลุง โอน โอน
จูจังนิ้ววะ
ยกโป้ตัว ลุงตู่ยกโป้ ทีมงานลุงตู่เพิ่นว่าทีมงานภูมิใจไทย อันนี้เกินอยู่ด็อกเตอร์อย่างวะ โคตรโผมังนมแตง อืม ตอนนี้กำลังเบิ่งผลงานลุงตู่แปดปีอยู่นี่
เจ็ดพันเมล็ดนะคะที่ได้มีการขยายพันธุ์ในอวกาศก็ได้
อืม
อืม
แตกใบแล้วแล้วก็
อืม อืมคุณ อืม
<laughs> ป่า
อืม อืม
นี่คือการ
ให้จะเกินมึงมึงมึงลูกน้องเพิ่นแต่ละตัวก็คือกัน กับเจ้านายเพิ่นนั่นเบิ่งเอา พูด นอน อาจจะกินเวียบการงานบ่สร้างมึงแม่ แต่ละตัว นอนลั่นแรงได้นี่ไม่เป็นนอนธรรมดาได้นี่ คูณโงหัวขึ้นมาแล้วนอน บักนี่ นอนลั่นแรงบักนี่ก็ได้ เกินอยู่นี่ว่า เบิดมือก็ได้บักนี่ นอนนั่น โคตร เนี่ย มึงบักนี่ก็ได้เพิ่งตื่นบักนี่ อืมเพิ่งตื่นได้บักนี่ก็ได้
เบิ่งหม้อข้าวให้นี่
พูด
โอ้ยเบิ่งหม้อข้าว
หนึ่งพูดนะ อันนี้ก็ อันนี้รถ นึ่งเข้าไว้ให้หมู่ให้มาอีกบัดนี้เฮา มึงแม่ น้องมันจะเกินอยู่เดี๋ยวนี้ มึงแม่ ทั้งนอนท่ากินมึงเอา นอนท่ากินนั่งท่ากินพุ่นอ่ะ ติ๊กต็อกพุ่นอ่ะแก้วก็ตำ แก้วก็ตำแล้วเมื่อกี้นี้แก้วก็ได้ แก้วมะเพ็ดมะเกลือก็ได้แม่ เพิ่งตำแก้วแล้วเมื่อกี้นี่ได้ ใช่ไหมเพิ่งตำแก้วให้แล้วเมื่อกี้นี้แก้วมะเพ็ดน่ะ กดไปก่อน นี่พักอันนี้ สีหนึ่งป่าบานนี่ป่าก็เอียบไปเฮ้อพร้อม ป่าก็เรียกกินได้ป่ากันนะพี่น้องได้ อยากกินปลาซาบะเพื่อนว่าบานนี่เอียบไปให้ปลาซาบะก็เลยซื้อไปเอียบมาเฮ้อกลับมานึ่งเข้าลูกน้องก็ท่ากินอยู่อย่าง เห็นปะ เฮ็ดกินแล้วก็ ปุ๊กแหละปุ๊กมากินข้าวกินน้ำแหละมามาสู้คือมากินข้าวกินน้ำแหละ กินแล้วแล้วไก่พูดอะเมื่อเอา อุ้ยจะเป็นเจ้าเจ้านายกับลูกน้องมันคือกันนี่ลีว่ะ พูดอ่ะรับ ได้ยินแต่งูขึ้นหัวขึ้นมาแล้วรับ อืม คุณ ว่าจะได้ครับ พูดงานเป็นไงครับ อืม โอเคโอเคครับครับแค่นี้แหละครับผม